ทำเอาแฮชแท็กก็คือ แฮชแท็ก WelcomeBamBamToThailand ค่ะ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทันทีนะคะ หลังจากที่แบมแบม GOT7 ค่ะ หรือว่าแบมแบมกันต์พิมุกนะคะ บินลัดฟ้าถึงประเทศไทย เพื่อที่จะดำเนินงานอีเวนต์ก็คือแบมแบม The Second Premium Live Thailand ก็คือ 15 16 17 April 2022 BITEC นะคะ ทางนี้ค่ะต้องบอกว่าแบมแบมเนี่ยได้มีการมาเซอร์ไพรส์แฟนๆในรายการแฉข่าวเช้าค่ะ พร้อมกับพูดคุยในรายการนะคะว่าผมเนี่ยมาถึงได้ 2 วันแล้วแหละ จะกลับในวันที่ 19 ซึ่งเย็นของวันที่มีการออกรายการนะคะ แบมแบมเนี่ยจะมีงานแถลงข่าวศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ แล้วก็จะมี fan meeting special ให้แฟนคลับด้วย แล้วก็การต้อนรับของแฟนๆเนี่ยก็ดีครับผม เมื่อวานไปเดินตลาดแรกๆเนี่ย เหมือนว่ายังไม่มีคนเลยนะคะ พอเดินผ่านปุ๊บเหมือนมีแม่ค้าเนี่ยไปลงทวิตเตอร์กัน คนเขาก็มากันเต็มเลย พอดีอยากไปกินกุ้งถังเสร็จรายการนี้เนี่ยเดี๋ยวจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ผมชอบอาหารข้างทางที่สุด อร่อยที่สุด โอ้โห คุณผู้ชมคะต้องบอกนะคะว่าน้องเนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมคะ แล้วก็ชอบอาหารข้างทางมาก อ่ะ ไม่ใช่แค่น้องค่ะ ชาวต่างชาติเอ่ย ชาวจีน ชาวนู่นชาวนี่ต่างๆเนี่ยเขาก็ชอบกินสตรีทฟู้ดบ้านเราเหมือนกันนะคะ แล้วยิ่งน้องบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วด้วยเนี่ย โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่ากินแล้วเนี่ยมันเหมือนกินครั้งเดียวแล้วมันหยุดไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ต้องไปหากินอยู่เรื่อยๆนะคะ กินแล้วก็อยากกินอีกค่ะ โอ้โห ก๋วยเตี๋ยวเรือของเราเนี่ยสุดยอดจริงๆค่ะ อาหารเมืองไทยอร่อยไม่แพ้ชาติใดในโลกแล้วค่ะ ว่าแต่น้องจะไปร้านไหนเนี่ย ร้านนั้นคงจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอย่างแน่นอนเลยนะคะ โอ้โห ฟังแล้วก็หิวทันทีค่ะคุณผู้ชม และนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม